เงินสามตะกร้า เรื่องการออมหลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆ แค่เหลือใช้แล้วกองรวมกันไว้ ก็เรียกว่าเป็นเงินออมได้ แต่ที่ถูกต้องคนเราควรจัดแบ่งเงินออมแยกไว้ในแต่ละวัตถุประสงค์ เพื่อสะดวกต่อการบริหารจัดการ แผนการออมเงินด้วยเงินสามตะกร้า หนึ่ง ตะกร้าเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ตะกร้านี้เป็นแหล่งเก็บเงินสำรอง เผื่อไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่อาจส่งผลกระทบกับเงินของเรา สอง ตะกร้าเงินเกษียณรวย ตะกร้านี้เป็นแหล่งสะสมเงินสำหรับไว้ใช้ในยามเกษียณจากการทำงาน เน้นทยอยสะสมและลงทุนในเครื่องมือกลุ่มตราสารการเงิน ใช้วิธีการลงทุนเรียบง่ายและไม่ซับซ้อน สาม ตะกร้าเงินเกษียณเร็ว ตะกร้านี้เป็นแหล่งเงินที่จะนำไปลงทุนในทรัพย์สิน ที่สร้างกระแสเงินสด เพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ทำให้หมดกังวลเรื่องการเงินได้ก่อนเกษียณ อายุจากการทำงาน เงินถ้าเราจัดให้มันเป็นระบบระเบียบ จะทำให้ง่ายต่อการนำไปใช้และสามารถควบคุมอนาคตการเงินของตัวเองได้ ที่เหลือเราก็แค่รักษาวินัยทางการเงินให้มันดีเพื่อความมั่งคั่งสืบต่อไป